ก็จบเกมไปที่ลอนดอนสเตเดียม ยูไนเต็ดก็บุกไปแพ้หนึ่งต่อสอง ก็ไม่ใช่เรื่องที่เหนือบ่ากว่าแรงอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆนะ วันนี้ เป็นเกมที่ สิบสี่ ของฤดูกาลที่ยูไนเต็ดลงสนามในทุกรายการ ก็ สิบสี่ นัด ชนะแค่ สี่ นัด ชนะแค่ สี่ นัด เสมอ ห้า แพ้ไป ห้า เราจะเอาอะไรอีก นี่คือสูสีมากนะ นี่คือถัวเลยนะ นี่คือเรียกว่ายุติธรรมมาก สิบสี่ นัด ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ ห้า ยุติธรรมที่สุด คุณเล่น สิบสาม สิบสี่ นัด คุณชนะ สิบสอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัด นี่ สปอยแฟนไง แฟนๆจะเคยตัว เสพติดชัยชนะ อยากจะได้แต่ สาม คะแนน มันไม่ได้ ยุคปัจจุบันเราต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง นะ เข้าใจไหม ชีวิตคนเราเนี่ยมันจะไปได้เนี่ยนะ มันต้องไปด้วยความเป็นจริง อย่าไปเพ้อฝัน อย่าไปฟุ้งเฟ้อ อย่าไปทำอะไรเกินตัว อย่าไปคิดเกินเหตุ สิบสี่ นัดเนี่ย สิ่งที่มันควรจะเป็นคือชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ ห้า แบบนี้ลงตัว เห็นไหม เกิดคุณชนะเยอะๆ สิบสี่ นัด คุณชนะ สิบสอง นัดเนี่ย เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นี่คุณลุ้นแชมป์นะ คุณถึงลุ้นแชมป์เลยนะ แล้วพอคุณลุ้นแชมป์ปุ๊บ มีความผิดหวังเกิดขึ้นแล้วทีนี้ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณลุ้นแชมป์เนี่ยนะ มันมีทีมอื่นที่ลุ้นกับคุณด้วย ถูกไหม อ่ะ คุณไม่ยกตัวอย่างชื่อทีมนะ ไม่รู้ทีมไหนนะ คุณลุ้นแชมป์หนึ่งทีมเป็นไปไม่ได้ นั่นคือถ้าว่าคุณนอนมา ไอ้คำว่าลุ้นแชมป์แปลว่าอะไร แปลว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งทีม ขับเคี่ยว แข่งแย่งชิงดีกัน สองทีมเป็นอย่างน้อย ถูกไหม ลุ้นแชมป์ สามทีม สี่ทีม หรืออาจจะห้าทีม แต่สุดท้ายโค้งสุดท้ายจะเหลือเต็มที่ก็ สองสาม ทีม ไอ้อย่างเราเนี่ยชัดเจน ออกสตาร์ท ออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นฤดูกาล ไม่ต้องลุ้น ลุ้นทำไม เดี๋ยวเครียด เล่นแบบนี้แหละ ชนะสี่เสมอห้าแพ้ห้า สิบสี่ นัด เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฤดูกาลนี้สมมุติเล่นไปสักห้าสิบนัด ก็ชนะสักสิบห้า เสมอสักสิบห้า แพ้สักยี่สิบ เนี่ย ลงตัว ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไปลุ้นอะไรกับเขา พอลุ้นปั๊บแล้วไม่ได้ ผิดหวัง แต่แบบเนี้ย มึงไม่ต้องลุ้นตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องไปหวัง พอไม่ต้องหวัง ก็ไม่ผิดหวัง นี่ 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 เมกะเคเวอร์ บอกเลย เพราะฉะนั้น อันเนี้ยคือสิ่งที่เจ๊อยากจะบอกทุกคนว่า เราอย่าไปยึดติด เราอย่าไปยึดติด เพราะว่าบางครั้งอ่ะ ไอการที่เรายึดติด เสพติดชัยชนะ เสพติดการเป็นแชมป์ โอ้ย เสพติดมากเลย ต้องไปอดทำกระบอก อ้วกมามีแต่ถ้วยพรีเมียร์ลีก เว้ย อย่างเงี้ย มันไม่ได้ มันหมดยุคแล้ว ยุคนี้คุณต้องเล่นกับความรู้สึก คุณต้องเล่นกับ feeling เล่นกับ inner ของคน เล่นกับ inner ของแฟนบอล ถามจริง ยูไนเต็ดอยู่อันดับ สิบสี่ ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ถ้าไม่นับแบบออกสตาร์ทนัดสองนัดนะ อันนั้นว่าไม่ได้ บางทีอยู่หนีตกชั้นอยู่จมบ๊วยก็มี เพราะนัดสองนัดอาจจะไม่ชนะอาจจะแพ้สองนัดติดอะไรอย่างนี้ถูกไหม แต่เนี่ยเล่นมาเนี่ยจนถึงตรงเนี้ย เล่นมาจนถึงตรงเนี้ย เก้านัดแล้วเนี่ย อยู่อันดับ สิบสี่ เคยไหม ไม่เคย เพราะอะไรนี่แหละ คุณต้องศึกษา การที่คุณจะขึ้นไปที่สูงได้ คุณต้องยอมตกต่ำก่อน แต่มันตกต่ำบ่อยเกินไปหรือเปล่า ตกต่ำมากไปหรือเปล่า นึกออกไหม เอาแบบที่ว่ามองภาพแบบ มองภาพกว้างๆไว้ การที่คุณเป็นทีมอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ย คุณ คุณคิดว่าคุณดีเด่กว่านิวคาสเซิลตรงไหน คุณคิดว่าคุณดีเด่กว่าเลสเตอร์ซิตี้ตรงไหน อย่าไปคิดอย่างนั้น สมัยเนี้ย โลกยุคปัจจุบันคนมันเท่าเทียมกันแล้วเว้ย มึงจะแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัย จะแชมป์พรีเมียร์ลีกสิบสามสมัย เท่าเทียมกันนี่เลสเตอร์อยู่อันดับสิบห้า เราอยู่อันดับสิบสี่ นี่เท่าเทียมกัน เพราะนั้นเนี่ยมองความเท่าเทียมโลกยุคปัจจุบันมันต้องเป็นแบบนี้ อย่าไปมองสูงมองไกล เขาก็บอกกันอยู่แล้วเวลาคนเรามีคนเรามีปัญหาอะไรเนี่ย ให้มองอะไรที่มันใกล้ๆตัวหรือมองที่มันต่ำกว่าเรา เราจะได้ไม่เครียด เพราะถ้าเราเครียดปุ๊บเราไปมองที่สูงๆเราจะอยากได้อยากเป็นอย่างเขา แล้วพออยากได้อยากเป็นพอไม่ได้เป็นเป็นไง เครียด เห็นไหม เครียด เนี่ยเป็นอย่างนี้ไม่เครียด เครียดตรงไหน ไม่มี ใครเครียด <laughs> อยู่ที่สิบสี่ โอ้โห โคตรมีความสุขเลย ไม่เคยเครียด โอ้โห ดูบอลทุกวันเนี่ยยิ้มอย่างเดียว บอกเลย เครียดทำไม ฟุตบอลมันสันทนาการเพื่อบันเทิงอยู่แล้ว เออ ใครเครียดก็บ้าแล้ว ดูบอลแล้วเครียดมึงอย่าไปดูนะ มึงไปดูนู่นผ่าศพนู่น สารคดี ผสมพันธุ์ปลาวาฬ พวกนั้นน่ะ เครียดทำไม ฮะ ถามจริงๆ ใครเครียด ไหนพูดสิ ไม่มี ตรงนี้ใครเครียด บอลมันเล่นกันเนี่ย เก้าสิบนาทีอะ ดูไปเก้าสิบนาที ยิ้มทั้งเกม ไม่มีใครเครียด <laughs> อืม ไม่มีปัญหา ใครจะเครียดไม่มี บอกเลย คนที่เครียดคือคนที่ดูบอลไม่เป็น ดูบอลแล้วไปหวังแต่ชัยชนะ เครียดทำไม อ้า โคตรแม่งเลย เออ เห็นไหม บอกแล้วจะไปเครียด และการดูฟุตบอลแมนยูไนเต็ดในยุคปัจจุบันเนี่ยเจ๊ดำต้องบอกเลยว่า เรา เราได้บริหารหลายส่วน หนึ่งในสมองคุณบริหารตลอดอยู่แล้วว่าเอ้ย บอลมันจะจ่ายตรงกันไหมวะ มันจะแม่นไหมวะ ไปเกมบุกมันจะจะจบสกอร์ไหมวะ อันนี้หนึ่งส่วนแล้วสมอง สองคือสายตา สายตาคุณต้องอย่าละสายตาจากนักเตะที่คุณรักที่คุณชอบ อเลฮานโดร การ์นาโชเนี่ยคุณอย่าละสายตาจากมันเลยนะ พอละสายตาปุ๊บเสียบอลทันที ตอนแรกมองมองอยู่ <laughs> เฮ้ยได้บอลแล้ว อ้าวบอลไปไหนละ นี่ นี่คือการ์นาโช คือเห็นเห็นเลยเนี่ยมองอยู่แมปแมปเลยเนี่ยเพิ่งจะได้บอลเนี่ยตอนที่กูสมมติเล่นโทรศัพท์อยู่ เอาเฮ้ยการ์นาโชได้บอลเลยเว้ย เอ้ยเดี๋ยวตอบไลน์ เอ้า เอ้า ทำไม เอ้ย ทำไมเป็นเวสต์แฮมอีกแล้ววะ เออ เอ้ยทำไมอยู่ดีเป็นวานบิซาก้าได้บอลวะ เออ เนี่ยคุณได้ฝึกสายตาคุณด้วย สามคุณได้ฝึกนี่ประสาทสัมผัสทุกด้านนี่การฟัง คุณฟังผู้บรรยายจากภาคไทยภาคอังกฤษได้หมด คุณต้องฟังเลยโอ้แมนยูแมนยูได้หลุดไปยิงแล้วลูกนี้ดู ลูกนี้โบบอลเฉียวเสาไปยังกินฟาเบียนสกี้ไม่ได้โอ้โห นี่ คุณต้องฝึกเพราะว่าอะไร ปกติมันโอ้โหแหมเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์โอ้จังหวะนี้สวยงามแมนยูเต็ดขึ้นนำ ไม่มี คุณต้องตั้งใจฟังว่าเราจะนำกี่โมง เราจะนำเมื่อไหร่ คุณต้องตั้งใจฟังนี่ประสาทหูคุณต้องมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม อ่า ส่วนไอ้ดมกลิ่นหรือว่าไอ้ นี่นี่การพูดประสาทสัมผัสในเรื่องการพูดการสื่อสาร การสื่อสาร โหยดาโลไอ้ไอ้ชิบหาย โอ้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนเล่นบอลเออ โอ้แรดฟอร์ดมึงจะส่งเพื่อนกี่โมง พ่อมึงหายไงเลี้ยงหาพ่อมึงเหรอ เออ ฮอยลุน มึงจะโผล่มาให้เพื่อนเห็นตัวกี่โมง ไปแอบอยู่หลังกองหลังเวสต์แฮมหาป้ามึงเหรอฮะ มึงเสพติด skinship มึงทำไมไม่อยู่บ้านนัวเนียกับเมียมึงวะมาเตะบอลทำไมเนี่ยไหม skill ปากเราจะเพิ่ม เห็นไหม กาเซมิโร่ โอ้โหอร่อยแล้วพี่บ่าวแซ่บไปกินอร่อยจังอู้อีกแล้วนี่กินตุ้ยแล้ว ตุ้ยตลอดพี่บ่าวช่วงหลังนี่ตุ้ยเลย ลูกที่หม่งลูกนั้นโดดแล้วนี่โดดสุดแรงแล้วขึ้นแค่นั้นดีว่าบอลมาถึงก็หม่งเข้าไปได้พี่บ่าวนี้ โอ้โหนี่ล่าสุดนี่ สาม เอ็กซ์ แอล แล้วเสื้อ สาม เอ็กซ์ แอล ทีมโอ้โหสโมสรนี่ถามพี่บ่าวลดหน่อยได้ไหมนี่เสื้อไม่มีเสื้อ player นี่เต็มที่แค่ สอง เอ็กซ์ แอล เต็มที่แล้ว บอกแม่เบาๆด้วยสตอปัดกุ้งนี่คั่วกลิ้งหมูแกงไตปลานี่ต้องเบาเลยพี่บ่าวตุ้ยเลย เออ ตอนแรกมาใส่ไซส์ L เสื้อไซส์ L จำได้เลยวันแรกดูเสื้อกาเซมิโร่ไซส์ L เล่นไปเล่นมาตอนนี้ สอง L ใส่ สาม L นั่นนี่ สาม L แล้ว Kit manager ผู้ดูแลชุดบอกบอกก่อน ไม่ได้แล้วต้องเอาเสื้อไปตีบวกถ้าเกิดใหญ่กว่านี้แล้วสองตัวเย็บติดกันแล้ว ร่อยแรงพี่บ่าวร่อยแรงบอกเลย โอ้ย เพราะนั้นต้องลดหน่อย เอ็กซ์ แอล ก็ยังดีตอนมาตอนแรกไซส์ L โอ้โหเอ้ยพี่บ่าว เออดีว่าหมุงเข้าได้นี่ลูกนี้ถ้าไม่เข้านี่ก็ โต้ดีโต้สกอร์ตะตอปัดกุ้งของแม่มึงอีกทีนี้ เออ ส่วนกลางอย่างบูโน่กัปตันทีมของเรา นี่ นี่คือผู้นำ ผู้นำความชิบหายมาสู่ทีม ก็มีผู้นำแบบนี้เพื่อนร่วมทีมมันจะเล่นยังไงอะอันตราย โอ้ย โอ้ย กูเป็นเพื่อนร่วมทีมมึงกูก็ท้อ ลำพังกูจ่ายบอลก็ไม่ตรงอยู่แล้ว มึงด่ากูอย่างกูเป็นลูกเลี้ยงมึงเลย มึงมึงเป็นมึงเป็นแม่เลี้ยงกูกูเป็นดาวพระศุกร์ใช่ไหมหรือยังไง พออยู่เงี้ย มึงทำไมมึงเป็นวงบาซูไงโถเอ้ยนายบอกให้แม่มาขอมึงเป็นบาซูใช่ไหมฮะ เพื่อนร่วมทีมไม่ใช่ลูกเลี้ยงมึง มึงจะยั่วอะไรนักหนา เออกับพ่อกับแม่เขาก็ยังไม่เคยยั่วลูกเขาอย่างนี้เลยมึงเป็นใคร ทำไมใส่ปลอกแขนแล้วมันทรงพลังไงถอดออกวันหลังอะ แล้วเวลามึงจ่ายบอลเสียเอง แล้วก็ไม่มองใครนะ เพื่อนยกนิ้วให้เลยนะเพื่อนยกนิ้วให้นะ นี่ยกนิ้วนี้ให้ เออ ค่อยๆให้กำลังใจเพื่อนสิ มึงก็ไม่ได้เก่งกว่ากันหรอกช่วงนี้ฟอร์มตกทุกคนน่ะ เพราะนั้นนะมึงในเมื่อมึงฟอร์มตกแล้วว่ามึงก็แผ่วลงมาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาสู้ เห็นไหมลูกสุดท้ายที่เปิดล็อกเข้าขวาแล้วนะตัวเองถนัดอะไรถนัดขวา เปิดขวาไม่ได้เดี๋ยวตรงเพื่อนล็อกไปเข้าซ้ายแล้วเปิดฟึบนู่นไปตรงไลน์แมนนู่น ทำไม ก็รู้อยู่ว่าตัวเองฟอร์มไม่ดีตอนนี้ ก็เอาขาขวาเปิดสิขาขวามันเปิดมันถนัดขาขวาเปิดขาขวาสิ แล้วท้ายเกมอ่ะมึงจะยิงประตูเขา บอลอยู่นอกกรอบเขตโทษ ทำไมเวสต์แฮมมันจะลากประตูมาอ้าวยิงยิงเลยยิงกูเลยยิงกูเลยตรงครึ่งสนามหรือไง เอาบอลไปในกรอบเขตโทษนู่น ตัวผู้เล่นน่ะกองก็ไปในกรอบเขตโทษ ถนัดขวาแท้ๆแม่งไม่เปิดแม่งล็อกเข้าซ้ายนี่เดี๋ยวมึงดูมึงดู นู่น กรรมการแม่งทนดูไม่ได้ต้องเป่าจบอ่ะ อืม ยั่วเก่งยั่วไม่เข้าท่ายั่วไปเรื่อย ลำพังไม่ยั่วเนี่ย มึงก็ไม่ได้โฟกัสอยู่แล้ว ว่าเออฟุตบอลเกมมันจะจ่ายกันยังไงจะแม่นหรือเปล่าเพื่อนร่วมทีมก็เล่นเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมายิ่งไปยั่วยิ่งเร่งยิ่งจังหวะเสีย ไม่ได้ เออเนาะ แดนเซอร์ไงฮะ พ่อเป็นหางเครื่องหรือไง อยู่วงสอนชัยไม่วิเชียรป่ะเป็นลูกศิษย์ครูเทียมป่ะหรือไง หรืออยู่ชิงช้าสวรรค์ไม้ทองคำ เพื่อ เออ เผาๆบ้าง พวกกูนี่หน้ายั่วเนี่ยพวกกูที่ดูกันอยู่เนี่ยห้าหกเจ็ดพันคนเนี่ยหน้ายั่วมึง เออ อะไรก็ไม่รู้ อืม มีที่เป็นเป็นพอจะเป็นผู้เป็นคนก็มีคนเดียวเดอะบาลานซ์เอริกเซน ซึ่งอันนั้นว่าไม่ได้เพราะว่าต้องยอมรับว่าด้วยสภาพร่างกายเขาเขาก็อยากจะยั่วเพื่อนเหมือนกันแหละแต่ยั่วไม่ไหวเก็บแรงไว้หายใจเก็บแรงไว้เปิดบอลจังหวะสำคัญสำคัญเก็บแรงไว้วิ่งไล่บอลที่มันเสียจากเพื่อนดีกว่างั้นเราข้ามเขาไปเอริกเซนถือว่าดี คู่เซนเตอร์แบ็ก อืม ก็ก็จะต้องเนี่ยก็จะต้องโหดจะต้องดุดัน เล่นจะต้องแบบอ้าอ้าบอลต้องลอยกระโดดขึ้นมงอ้า ทำไม ญาติมึงเป็นลัมโบ้เหรอ ฮะ เดลิกลิซาโดอะ เอาบอลลงมาเล่นกับพื้นไม่ได้เหรอ เอาบอลลงมาเล่นกับพื้นนะจ่ายให้ได้ไหมจ่ายให้เพื่อนเล่น ลำพังจ่ายบนพื้นแปรกันนะมึงยังไม่แม่นเลยขยันเตะขยันยกขยันกระแทกบอลสูง ทำไมญาติเป็นเป็ดวัสุทัศน์หรือไง เออ นึกออกไหม และจังหวะจุดโทษเนี่ยนะ มึงก็ต้องรู้สิ ในกรอบเขตโทษเราห้ามโดนตัวกัน ห้ามโดนตัวกัน ให้ท่องไว้เหมือนเล่นหมากเก็บอะ อ่ากินรอบวงอย่างนี้ได้นั่งคนละฝั่งเล่นเนี้ยเล่นหมากฮอตอะนั่งคนละฝั่ง ฟุตบอลก็ห้ามโดนตัวกัน ขนาดมันวิ่งมาชนเรานะเรายืนอยู่มันวิ่งมาชนเราก็เสียจุดโทษได้ อย่าไปโดนตัวกัน นึกออกไหม ให้เกียรติกันด้วย อย่าไปโดนตัวกัน แล้วจังหวะตรงนั้นน่ะบอลโดนมือแดนนี่อิงด้วย โดนมือปึ้ง เข่ากระแทกกับเดลิกแล้วล้มลงไป มันได้จุดโทษ อืม เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณทำผิดพลาดเอง คุณพลาดเองคุณไปโดนตัวเขาเอง อย่าไปโดนปล่อยให้มันล็อกมาให้มันยิงเดี๋ยวโกเราก็เซฟเซฟไม่ได้ก็เข้าประตูไปพอไปโดนอย่างนี้ก็เสียฟาวล์แล้วไปเรียกร้องอะไรกับใครอะ กรรมการอุตส่าห์ไม่ไม่ให้แล้วนะเป่าปิดเอาเล่นต่อเล่นต่อ วี อาร์ เรียกไปดูจอ เฮ้ยมาดูหน่อยวะมันมีโอกาสนะเว้ยมันอาจจะเป็นจุดโทษนะมึงมาดูสิเออมึงมาดูก่อน เชื่อกูสิ เออเออมามึงเป่าว่าไงนะ อ๋อมึงเป่าว่าไม่ฟาวใช่ไหมเฮ้ย มึงมาดูมึงเชื่อกูเดี๋ยวกู slow ให้ slow ให้แบบ เฟรมต่อเฟรมเลยฟึบฟึบฟึบให้มึงเห็นชัดๆเลย มามาดู สุดท้ายไปดูจนได้ ไปดูจนได้แล้วภาพแม่งสโลว์ตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ด ไม่ปะทะก็บ้าแล้วลูกแบบเนี้ย อืมไม่ปะทะก็บ้าแล้ว เพราะนั้นคนที่ผิดไม่ใช่ผู้ตัดสินคนที่ผิดคือเดลิก ไปปะทะเขาทำไม อย่าไปโดนตัวเขา นะตามนี้ เออ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ส่วนดาโล่ จังหวะที่หลุดเดี่ยวไปแล้วยิงไม่เข้าอันนั้นไม่ว่ากันเพราะว่าวันนี้เจ๊ก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันเพราะนั้นเราเข้าใจกัน แต่ประกบตัวเนี่ยกูถามจริงๆประกบตัวเนี่ย มึงเป็นกองหลังหรือมึงเป็นรัฐอิสระ มึงเป็นเมืองพัทยาหรือไงฮะ มึงปกครองตัวเองใช่ไหมไม่ยุ่งกับใคร มึงเคยประกบตัวใครได้บ้างไหม ฮะ กองหน้าที่มันวิ่งมาทางมึงเนี่ยมันรู้ไหมว่ามีมึงอยู่ มันรู้ไหมว่ามีมีตัวมึงอยู่ตรงนั้นน่ะในกรอบเขตโทษ แล้วบอลแป๊กๆจากแดนนี่อิงมึงไม่หันไม่อ่านเกมไม่ดูมึงมองเนี่ยมองบอลน่ะรู้แล้วมองบอลน่ะเห็นอยู่แล้ว บอลฉลับแดนนี่อิงยิงแป๊กปุ๊บเอาละกูละเต็มๆละมันโอ้โห มึงตัวแบ็คขวา มึงก็ต้องมองตัวนอกด้วยสิ ก็ต้องมองด้วย หรือไงหรือมึงเป็น introvert ไม่อยากยุ่งกับใคร introvert ไม่อยากคุยไม่อยากประกบตัวไม่อยากเข้า mark ไม่อยากไปข้องเกี่ยวกับใครเลยอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆอยู่คนเดียวเมื่อตอนเย็นๆแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีใครใครมาเคียงข้าง ใช่ไหม มึงอยู่บ้านวันหลังอะไม่ต้องมาถ้าจะไป introvert แบบเนี้ย แล้วพอประกบไม่ได้ไอ้นั่นยิงเปี้ยงเข้าไป ไม่ต้องยกมือกูเห็นว่ามึงผิด ยกทำไมเขาเห็นกันทั้งโลกว่ามึงพลาด ไม่ต้องยก ไม่ต้องไปบอกใครเขา เออ เลิกสักที คราวหน้าไม่ต้องใช้ invert fullback เนี่ย มึงคือ introvert fullback ไม่ยุ่งกับใครไม่เกี่ยวข้องไม่ปะทะไม่แย่งบอลไม่ประกบตัวไม่ขึ้นมง กูจะเล่นของกูอย่างเงี้ยก็ตราบใดที่โค้ชให้กูเล่นกูก็จะเป็นของกูแบบนี้ เพราะนั้น หลังจากนี้ใครบอกว่าดาโลเป็น invert fullback ตีปากนะ เขาคือ introvert fullback แบ็ครัดอิสระ แบ็คที่ไม่ยุ่งกับใคร ไม่ชอบจอแจ๊จอแจไม่ชอบวุ่นวายไม่ชอบวุ่นวือกับใคร เออ ฝากไว้ด้วย ใครบอก invert fullback นะ ตี ใช้คำไม่ถูก introvert fullback บัญญัติตรงนี้วันนี้คนแรกตรงนี้บัญญัติไว้เลย introvert fullback ใครจะไปใช้ก็ได้ไม่ไม่ว่ากันไม่ห่วงห้าม แต่ถ้าใครบอกว่าดาโลเป็น inverted fullback ตีปาก แล้วพอทำพลาด ไม่ต้องยก นี่กูมีตากูแหกตาดูมึงอยู่ กลัวเขาไม่รู้ว่ามึงผิดยอมรับผิด ผิดต้องแก้ไข ไม่ใช่ผิดแล้วผิดไปเรื่อย ผิดต่อไป ผิดต้องแก้ไข เออ เหมือนอย่างวันเนี้ย เจ๊เตะบอลโค้ชยกกำลังเนี่ยมีโอกาสยิงประมาณสิบสองครั้ง ครั้งแรกชนเสา ครั้งที่สองติดโก ครั้งที่สามชนคาน ครั้งที่สี่เฉี่ยวเสา ครั้งที่ห้าถากเสา
เอาไงให้มาเจ๊ดำโอ้โห อ้าวเสียรังเสียบอล
เอาเจ๊ดำครับเจ๊ดำครับ
มาอีกแล้วพี่ชายเป็นไงให้มาชาติไหลมาเจ๊ดำโอ้โห ไม่เข้าอีกแล้ว
ครั้งที่หกติดบล็อก ครั้งที่เจ็ดเข้า เนี่ย ผิดตั้งเจ็ดครั้ง ยิงได้ลูกหนึ่งเนี่ยมันคนมันแก้ไข คนมันปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อืม พูดไปก็เขินนะเนี่ย อืม ขายขี้หน้าเขา <coughs> อืม นั่นแหละ ส่วนโอนาน่าไม่มีอะไรจะพูดวันนี้เจอ โอ้โห ขุนเข่าและน้ำใจของไอ้กันอันโตนิโอไป ลุกมาเล่นต่อได้นี่มึงฟิตมากนะโอนาน่านะ โดนเสียงน้องป้อง โอ้โห ถ้าโดนงี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นเราก็ลุกขึ้นมา มันจะตีตี มันจะมัน ขึ้นขึ้นหน้าไปเลย เดี๋ยวเปิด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 ไปให้ <laughs> ใช้เท้าดี <laughs> เราเป็นเป็นขวาขวาขวาไหม ประกบประกบซ้าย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  คว้างคว้างออกไปเลยออกออกไปเลย มาคือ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 บิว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 มัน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 บนบนบน เนี่ยถ้าเป็นเราโดนนะก็จะประมาณนี้แหละ อืม แต่มันฟิตมากมันโดนแล้วมันเฮ้ยมันลุกขึ้นมาเล่นได้เว้ย เออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าฟิตถือว่าแข็งแรง ถือว่าแข็งแรงแล้วก็แล้วก็ดูแบบเออ ดูไม่น่ามีอาการ concussion อะไรนะใช้ได้อยู่ อืมก็ไม่มีอะไรจะพูดเอาหน้าเขาก็เต็มเหนียวเขาได้เท่านี้แหละ <coughs> ส่วนเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของเรา <laughs> สุดยอดไปเลย ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่า ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนแหละว่า เราไม่มีโชคเอาซะเลย มัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฮาร์ก ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างหรอกแต่ว่าสุดท้ายเราก็กลับมาได้ เราเนี่ยอยากจะกลับมาเหมือนปีที่แล้วให้ได้แล้วเราต้องพยายามทำมัน และเราจะทำมันให้สำเร็จ แต่โชคไม่เข้าข้างเราเลยและมันไม่เกี่ยวกับฮาร์ก อ้าว ไม่เกี่ยวกับมึง และเกี่ยวกับใคร กูมั้ง กูคุมละมั้ง กูคุมซ้อม กูคุมแข่งละมั้ง โทษเจ๊ดำดีกว่าถ้างี้ อืม มันโชคไม่เข้าข้างเราเลย เป็นเพราะอีเจ๊ดำ เออ มึงพูดอย่างนี้ดีกว่า กูยังจะยอมรับให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูยอมรถรถทัวร์มาลงที่ช่องกูได้ อืม จริงๆ เนี่ย อ่านเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ แปลเลยนะ นี่นะ เขาบอกว่า In this moment definitely the luck is not on our side ช่วงเวลาแบบนี้แน่นอนล่ะ โชคไม่ได้อยู่ข้างเราเลย It's not about me and it's about him about who about whom มันเกี่ยวกับใคร กูถามจริง เออ กูเอง กูผิดเองที่เชียร์มึง กูผิดเอง โชคไม่ดี ไม่เกี่ยวอะไรกับผมนี่ เป็นที่โชค เออ ผิดอะไรอ่ะ ผิดที่ไหนอ่ะ รอดูก่อนเรามาถูกทางแล้ว สิบสี่นัดน่ะ พวกคุณน่ะดูบอลเป็นเปล่า สิบสี่นัดเราชนะกี่นัด สี่นัด อีกสิบนัดเราแบ่งถัวเลย เสมอห้าแพ้ห้า ทำไมอ่ะ คุณอยากชนะเยอะๆไปทำอะไร คุณจะยืนอยู่บนชัยชนะเพื่อให้คนที่แพ้เขาเจ็บปวดเหรอ คุณคิดได้ยังไง คุณเห็นแก่ตัวนี่ ฮะ นี่ฮาร์กนี่ทำงานมาสองปีฝ่าๆแล้ว เชื่อมือกันบ้าง ปีแรกนี่บอลลีกครับ ปีสองเอฟเอครับ มีใครทำได้ไหม จบที่แปดแล้วเอฟเอครับ ไม่มี ไม่มีใครเขาทำกัน แต่ฮาร์กทำ ปีนี้เราเหมือนเดิม เดี๋ยวเราดีเหมือนเดิม ช่วงปลายฤดูกาลรอก่อน อย่าเพิ่งตัดสินเรา ตารางคะแนนตอนนี้มันไม่ได้บ่งบอกเรื่องจริงเลย เราโดนตัดสินที่มันไม่เป็นธรรมมา สามสี่ ครั้ง มันส่งผลต่อตารางคะแนนของเรา เออ เพราะนั้นดูด้วย นะ ดูบอลกันเป็นหรือเปล่า ชนะเลยเยอะแยะ ค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป สร้างทีมอยู่ เออ คุณดูเป็นป่ะ คุณรู้เหรอแท็กติกของฮาร์กคืออะไร ไปพูดว่าบอลฮาร์กไม่มีทรงอ่ะ คุณดูไม่เป็นไง คุณเลยไม่รู้แท็กติกฮาร์กคืออะไร ฮาร์ก โอ้โห อ้าว ถามว่าฮาร์กรู้ไหม ใครถาม สำนักข่าวไหนถาม ฮาร์กรู้ไหมว่าทรงบอลฮาร์กเป็นไงเหรอ <laughs> ใคร ถามอะไรนะ เล่นระบบไหนเหรอ คุณดูบอลเป็นป่ะเนี่ย คุณดูไม่เป็น ว่าไงนะหลังห้องว่าไง กดดันไหมจะโดนไล่ออกหรือเปล่า เราเป็นแชมป์สองปีแล้วได้สองแชมป์มีใครได้มากกว่าเราไหมถ้าไม่นับเป๊ปอะไม่มี เรานี่สองปีสองแชมป์ หกปีที่ผ่านมาแปดแชมป์ รู้ด้วยมองดูดูซีด้วย ดูซีด้วยนักข่าวอะ อะไรนะ แท็กติกไม่แน่นอนความเฉียบคมไม่มี หกปีได้แปดแชมป์หกปีได้แปดแชมป์พี่ ดูด้วย เออ หืม ไหน อ๋อกลางรับ ทำหน้าที่งานหนักเกินไป อ๋อมันบอลมันเชื่อมไม่ได้ใช่ไหม สองปีสองแชมป์ ทำไม จบปะ สองปีสองแชมป์เว้ย เออ รู้เรื่องน่ะ ใช่ไหม ว่าไง จะปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้น <laughs> หกปีแปดแชมป์พี่ หกปีแปดแชมป์นี่ถ้าไม่ได้คว้าแชมป์ที่นี่เดี๋ยวจะไปคว้าแชมป์ที่อื่น บอกเลย อืม อะไรนะ อ๋อ ยิ่งแก้ยิ่งแย่แท็กติกปรับเปลี่ยนตัวมั่วซั่วตัวเหลงนัดก่อนเอามัสราวีไปเล่นเล่นเบอร์สิบ นะทำไมอ่ะ เคยได้แชมป์เปล่านี่ได้แชมป์น้อยกว่าเป๊ปคนเดียวนะในกองอังกฤษอ่ะ เนี่ย พูดหาอะไรก็พูดแต่เรื่องแชมป์ พูดแต่เรื่องแชมป์ พูดแต่เรื่องมาถูกทาง ถ้ามาถูกทางแบบมึงกูไปผิดทางดีป่ะ กูยอมไปสุ่มๆไปถามชาวบ้านแถวนั้นดีป่ะ ยาย ยายเนี่ย ถนนเนี่ย เทนฮากไปเจอยายแก่ๆอยู่ข้างถนนยาย พอดีฮาร์กอ่ะ จะไปเนี่ย ยายรู้ไหมถนนเส้นนี้ไปไหน ยายได้ยินปะเนี่ยที่ฮาร์กคุยด้วยเนี่ย ถนนเนี่ยไปไหน ยาย หูหนวกปะเนี่ยฮาร์กถามว่าถนนเนี่ยไปไหน ถนนน่ะมันไปไปไหนล่ะไอ้หนุ่มมึงอะจะไปไหนเออถามอยู่นั่นน่ะ เวลาใครก็ถามอะไรก็ตอบอยู่นั่นแหละว่าเออมาถูกทางมาถูกทาง กูอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วกูยังไม่เคยเห็นใครเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยทางเนี้ยมึงมาทำไมเนี่ย เออ ไอ้จิบหาย มาถูกทางถูกทางพูดอยู่นั่นน่ะ กูนั่งอยู่เนี่ยกูอายุเจ็ดแปดสิบแล้วเนี่ยไม่เคยมีเลย เส้นเนี้ย ถนนเนี่ยไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกูเห็นเมียลุ้นหนีตาย เออ ไม่มีอ่ะ มึงบ่นแต่มึงใครถามมึงมึงก็บอกว่าไปถูกทางถูกทางไอ้จิบหายถูกทางยังไงอ่ะ เออ ไปไปไกลๆซะเดี๋ยวกูถีบหงายท้องหงายไส้ไป อืม จะเป็นกันซะอย่างนี้